พรุ่งนี้ไปเธอก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อีกต่อไปนั่นคือคำพูดที่คู่หมั้นของลูกชายกระซิบกับฉันในคืนก่อนวันแต่งงานของพวกเขาวันรุ่งขึ้นฉันอยู่บ้านด้วยใจที่แตกสลายแต่พอถึงเที่ยงวันงานแต่งงานก็ล่มไม่เป็นท่าและเหตุผลที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง คืนก่อนวันแต่งงานของลูกชายฉันคิดว่าฉันกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาและอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของฉันเพราะฉันเลี้ยงเขามาคนเดียวเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยความเสียสละ ที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากฉันฉันยอมทิ้งโอกาสเลื่อนตำแหน่งไม่ไปเที่ยวและเรียนรู้ที่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างประหยัดที่สุดเพื่อให้ลูกชายของฉันแดนเติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยรู้สึกถึงภาระของสิ่งที่เราสูญเสียไปเมื่อพ่อของเขาจากไปสำหรับฉันงานแต่งงานของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่การที่เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักเท่านั้น แต่มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าฉันทำสิ่งที่ถูกต้องที่ฉันเลี้ยงดูผู้ชายที่ดีคนหนึ่งขึ้นมาได้แม้ จะมีอุปสรรคมากมายอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ฉันบอกตัวเอง เย็นวันนั้นฉันแวะไปที่สถานที่จัดเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อส่งของที่ฉันทำมาหลายสัปดาห์สมุดภาพชีวิตของแดนตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงวันสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายตั้งแต่เขาถลอกจนถึงวันที่เขาได้รับการตอบรับให้เข้าเรียนโรงเรียนกฎหมายฉันทุ่มเททั้งใจลงไปในนั้นอยากให้ภรรยาในอนาคตของเขาเจนได้เห็นว่าความรักและความเสียสละได้หล่อหลอมผู้ชายที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วยมากเพียงใด เจนมาพบฉันที่ประตูเธอดูสวยงามเหมือนเช่นเคยผมแป๊ะชุดแป๊ะรอยยิ้มแป๊ะแต่คืนนั้นดวงตาของเธอดูเย็นชากว่าที่ฉันเคยเห็นเจนฉันพูดพร้อมกับยื่นสมุดภาพให้ฉันทำนี่ให้แดนฉันคิดว่ามันคงจะดีถ้าพวกเธอได้เปิดดูด้วยกันคืนนี้เธอไม่แม้แต่จะชายตามองมันแต่เธอกลับโน้มตัวเข้ามาใกล้เสียงของเธอเบาพอที่ไม่มีใครได้ยินพรุ่งนี้ไปเธอพูดริมฝีปากของเธอบิดเป็นรอยยิ้มเล็กน้อยเธอ ก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อีกต่อไปคำพูดนั้นเหมือนหมัดที่ชกเข้าที่ท้องของฉันฉันกระพริบตาไม่แน่ใจว่าได้ยินถูกต้องหรือไม่ว่าอะไรนะเธอได้ยินฉันเธอกระซิบเธอทำหน้าที่ของเธอแล้วเธอเลี้ยงแดนมาพรุ่งนี้ เขาจะกลายเป็นสามีของฉันครอบครัวของฉันและเธอละเธอก็เป็นแค่ภาระอย่าทำให้ตัวเองต้องอับอายด้วยการเกาะติดฉันยืนตัวแข็งทื่อเกาะสมุดภาพไว้ราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยืนอยู่ได้คอของฉันไม่แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเธอเอียงศีรษะ เกือบจะขบขันกับความเงียบของฉัน พูดตามตรงฉันทนเธอมานานพอแล้วแดนรักเธอแน่นอน แต่ความรักทำให้คนตาบอดฉันเห็นเธอในสิ่งที่เธอเป็นจริงๆคนที่ไม่เหมาะสมกับอนาคตของเรา ดังนั้นทำเพื่อเราทั้งสองคนเธอพรุ่งนี้ ไม่ต้องมาให้เราทุกคนได้ไม่ต้องเจอกับเรื่องดราม่าฉันควรจะพูดอะไรบางอย่างฉันควรจะปกป้องตัวเองแต่ฉันกลับรู้สึกถึงน้ำหนักของปีเดือนที่กดทับฉันอยู่หลายปีแห่งความเหงาการทำงานสองกับการแสร้งทำเป็นว่าไม่เหนื่อยเพียง เพื่อให้แดนไม่เห็นว่าชีวิตลำบากแค่ไหนที่ไม่มีพ่อของเขาและตอนนี้ผู้หญิงคนนี้คนที่อ้างว่ารักเขากำลังบอกฉันว่าฉันเป็นของที่ใช้แล้วทิ้งได้เธอตบแขนฉันเหมือนฉันเป็นเด็กที่ต้องการการปลอบโยนกลับบ้านเถอะค่ะคุณมิลเลอร์นอนตื่นสายสายพรุ่งนี้ จะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา และเราไม่ต้องการให้คุณมาทำลายมันฉันจำไม่ได้ว่าออกมาจากที่นั่นได้อย่างไรฉันจำไม่ได้ว่าขับรถกลับบ้านอย่างไรสิ่งที่ฉันจำได้คือนั่งอยู่บนขอบเตียงในคืนนั้นจ้องมองสมุดภาพของแดนมือของฉันสั่นจนหน้ากระดาษเกือบขาดทุกภาพคือความทรงจำของความรักความเสียสละและความภาคเพียรแต่พรุ่งนี้ฉันต้องแสร้งทำเป็นว่าทั้งหมดนั้นไม่มีความหมายว่าฉันไม่มีความหมายน้ำตาพร่ามัวแต่ภายใต้ความเสียใจนั้นมีบางอย่างก่อตัวขึ้นความโกรธที่เย็นชา และเงียบสงบฉันกระซิบในความมืดถ้าพรุ่งนี้ไปฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้งั้นพรุ่งนี้ฉันก็จะไม่ไปที่นั่นเลยและดังนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นฉันจึงอยู่บ้านฉันคิดว่างานแต่งงานจะดำเนินต่อไป โดยไม่มีฉันฉันคิดว่าแดนจะแต่งงานกับเธอ และฉันจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังถูกลบออกจากเรื่องราวของลูกชายของฉันเองแต่พอถึงเที่ยงวันนั้นทั้งเมืองก็รู้งานแต่งงานไม่ได้เกิดขึ้นและเหตุผลนั้นจะเปลี่ยนทุกอย่าง ฉันเดาว่าสำหรับใครก็ตามที่มองจากภายนอกฉันก็เป็นแค่แม่อีกคนที่ห่วงลูกเกินไป และไม่อยากปล่อยวางนั่นคือป้ายที่เจนติดให้ฉันอย่างระมัดระวังตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ความจริงฉันไม่เคยเกาะติดแดนฉันประคองเขาขึ้นมา เพราะไม่มีใครอื่นจะทำเมื่อพ่อของแดนจากไปเขาไม่ได้ทิ้งแค่ฉัน เขาทิ้งลูกชายของเขาฉันจะไม่มีวันลืมคืนนั้นแดนอายุเพียงเจ็ดขวบกอดไดโนเสาร์ของเล่นไว้ในมือข้างหนึ่งแล้วถามฉันว่าพ่อจะกลับบ้านเมื่อไหร่ฉันไม่มีคำตอบมีเพียงน้ำตาที่ฉันพยายามซ่อนไว้หลังรอยยิ้มที่ฝืนทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็มีแค่เราสองคนฉันกลายเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวผู้ดูแลเชียร์ลีดเดอร์และผู้ลงโทษฉันทำงานสองกะที่โรงอาหารของโรงพยาบาลบางครั้งกลับบ้านมาเหนื่อย จนหลับไปทั้งชุดเครื่องแบบแต่ทุกครั้งที่แดนได้ดาวทองจากโรงเรียนทุกครั้งที่เขาทำการ์ดวันแม่เบี้ยวเบี้ยวให้ฉันฉันก็รู้ว่ามันคุ้มค่าเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ชายที่ใจดีฉลาดและมีความทะเยอทะยาน เขาเรียนหนักกว่าใครๆที่ฉันรู้จักเขาอยากเป็นทนายความไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะเขาพูดว่าแม่ครับผมอยากปกป้องคนที่ปกป้องตัวเองไม่ได้เหมือนที่แม่ปกป้องผมเสมอมาประโยคนั้นประโยคเดียวทำให้ฉันผ่านคืนที่นอนไม่หลับนับพันคืนมาได้ ดังนั้นเมื่อคเพาะเจนกลับบ้านครั้งแรกเมื่อสามปีก่อนฉันอยากจะชอบเธอจริงๆเธอสวยสง่า เป็นผู้หญิงประเภทที่ดูเหมือนจะทำให้ทุกห้องสว่างไสวแดนหลงไหล และฉันอยากให้เขามีความสุขแต่ภายใต้เสน่ห์นั้นฉันสังเกตเห็นรอยร้าวเล็กๆเธอสุภาพกับฉันในที่สาธารณะ แต่เมื่อแดนออกจากห้องไปน้ำเสียงของเธอก็เปลี่ยน ไปคมคายไม่ใยดีราวกับว่าการพูดคุยกับฉันเป็นงานที่น่าเบื่อเธอไม่เคยถามเกี่ยวกับชีวิตของฉันงานของฉันหรือแม้แต่เรื่องราวในวัยเด็กของแดนแต่เธอกลับเปลี่ยนบทสนทนาไปที่ตัวเธอเองอาชีพการตลาดของเธอ เพื่อนที่หรูหราของเธอแผนการในอนาคตของเธอตอนแรกฉันก็ปัดมันทิ้งไปบางทีเธอ อาจจะแค่ประหม่าบางทีเธออาจจะไม่รู้ว่า จะเชื่อมสัมพันธ์กับฉันอย่างไรแต่เมื่อเวลาผ่านไปรอยร้าวก็กว้างขึ้น วันเกิดของแดนปีที่แล้วฉันอบเค้กโปรดของเขาเค้กช็อกโกแลตฝัดกับครีมเนยถั่วมันเป็นธรรมเนียมของเราตั้งแต่เขาอายุสิบขวบเมื่อฉันนำออกมาเจนยิ้มหวานแล้วพูดว่าโอ้น่ารักจังแต่ตอนนี้แดนกำลังไดเอทอยู่ฉันจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่แตะต้องมันเธอหยิบมีดออกจากมือฉันแล้ววางเค้กไว้ข้างๆโดยไม่มีใครแตะต้องแดนหัวเราะกลบเกลื่อนจูบแก้มฉันแล้วพูดว่าขอบคุณครับแม่ไม่ต้องลำบากเลย แต่ฉันเห็นแววตาของความรู้สึกผิดในดวงตาของเขาเขารู้ว่าฉันอยู่ทั้งคืนเพื่อทำเค้กก้อนนั้นแต่ฉันก็กลืนความภูมิใจของตัวเองลงไปเพราะนั่นคือสิ่งที่แม่ทำทุกครั้งที่เจนไม่ให้ความสำคัญกับฉันทุกครั้งที่เธอบ่อนทำลายฉันฉันบอกตัวเองว่า มันไม่สำคัญเธอรักแดนนั่นก็เพียงพอแล้ว หรืออย่างน้อยฉันก็พยายามเชื่ออย่างนั้นการมั่นหมายน่าจะเป็นโอกาสให้ฉันได้รู้สึกเหมือนได้ลูกสาวไม่ใช่เสียลูกชายไปแต่กลับยิ่งทำให้ระยะห่างระหว่างเรากว้างขึ้นเจนควบคุมการวางแผนงานแต่งงานทั้งหมดฉันไม่ได้รับเชิญให้ไปลองชุดแม้แต่ครั้งเดียวไม่ได้ไปชิมเค้กแม้แต่ครั้งเดียวหรือแม้แต่การปรึกษาเรื่องแผนผังที่นั่ง เมื่อฉันถามอย่างสุภาพว่าพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมเธอก็ยิ้มเกรงๆแล้วพูดว่าไม่ต้องห่วงค่ะคุณมิลเลอร์เราจัดการได้หมดแล้วคุณแค่มาในชุดสวยๆก็พอโอเคไหมคะมันเจ็บแต่ฉันก็ยิ้มพยักหน้าและกัดฟันเพื่อแดนเพราะนั่นคือสิ่งที่ฉันทำมาตลอดแต่ความจริงคือมีสัญญาณเตือนที่ฉันไม่ควรจะเพิกเฉย เหมือนกับวิธีที่เจนดูเหมือนจะสนใจเงินเดือนในอนาคตของแดนมากกว่าความฝันของเขาวิธีที่เธอกรอกตา เมื่อเขาพูดถึงงานช่วยเหลือสังคมวิธีที่เธอแนะนำเขาในงานปาร์ตี้ไม่ใช่ในฐานะแดนคู่มั่นของฉัน แต่เป็นแดนว่าที่ทนายความเมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้ฉันตระหนักว่าเธอไม่ได้มองลูกชายของฉันเป็นผู้ชายเธอเห็นเขาเป็นถ้วยรางวัล และคืนก่อนวันแต่งงานเมื่อเธอพ่นคำพูดที่ร้ายกาจเหล่านั้นใส่หน้าฉันสัญญาณเตือนเล็กๆทุกอย่างที่ฉันปัดทิ้งมาหลายปีก็สมเหตุสมผลขึ้นมาฉันไม่ได้กำลังเสียลูกชายไปเพราะความรักฉันกำลังเสียเขาไปเพราะความทะเยอทะยานความโลภให้กับคนที่ไม่เห็นแม่ของเขาเป็นอะไรนอกจากได้หลุดที่ต้องตัดออกจากภาพที่สมบูรณ์แบบของเธอ และฉันก็ยอมให้เธออย่างน้อยก็จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อโชคชะตาตัดสินใจเข้าแทรกแซงในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเช้าวันแต่งงานฉันตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นชั่วขณะหนึ่งร่างกายของฉันเคลื่อนไหวไปเองต้มน้ำชงกาแฟวางชุดสีฟ้าอ่อนที่ฉันซื้อ เมื่อหลายเดือนก่อนชุดที่แดนเคยบอกว่าแม่ครับสีนั้นสวยมากเลย แต่แล้วคำพูดของเจนก็กลับมาเหมือนมีดที่บิดอยู่ในท้องของฉันพรุ่งนี้ไปเธอก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อีกต่อไป ฉันนั่งที่โต๊ะในครัวจ้องมองไอน้ำที่ลอยขึ้นจากแก้วมือของฉันสั่นไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะน้ำหนักของการตัดสินใจที่ฉันรู้แล้วว่าได้ทำลงไปแล้วฉันจะไม่ไปเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ฉันเลือกตัวเองมากกว่าแดนบางทีมันอาจจะเห็นแก่ตัวบางทีมันอาจจะขี้ขลาดแต่ฉันไม่สามารถทนที่จะนั่งในโบสถ์ยิ้มอย่างสุภาพขณะที่ดูเขาสาบานชีวิตกับผู้หญิงที่ได้ลบฉันออกจากภาพไปแล้วฉันวางสมุดภาพกลับลงในกล่องแล้วเลื่อนไว้ใต้เตียงเขาจะไม่ได้เห็นมันในวันนี้ เขาอาจจะไม่มีวันได้เห็นมันเมื่อแสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องโทรศัพท์ของฉันก็สั่นข้อความจากญาติเพื่อนหรือแม้แต่แดนเองแม่ครับเรากำลังจะไปที่งานแล้วนะรอเจอแม่นะครับแม่อยู่ไหนทุกคนถามหา แม่สายใช่ไหมเนี่ยเป็นประจำเลยฉันคว่ำโทรศัพท์ลงลึกๆแล้วมีเสียงเล็กๆกระซิบว่า เธอกำลังทำผิดพลาดแต่เสียงที่ดังกว่านั้นคือเสียงสะท้อนของรอยยิ้มเยาะ ของเจนน้ำเสียงที่ไม่ใยดีของเธอความมั่นใจอันโหดร้ายของเธอว่าฉันไม่มีอะไรมากไปกว่าภาระถ้าเธอต้องการอย่างนั้นฉันก็จะให้เธอพอถึงเก้าโมงเช้าการโทรก็ยิ่งถี่ขึ้นแดนฝากข้อความเสียงไว้เสียงของเขาเจือด้วยความตื่นตระหนกแม่ครับแม่อยู่ไหนเจนบอกว่า แม่ไม่สบายเมื่อคืนนี้ แต่ผมรู้ว่ามันไม่จริงได้โปรดโทรกลับหาผมด้วยนะครับได้โปรดฉันกดโทรศัพท์แนบกับอกหัวใจของฉันเจ็บปวดสัญชาตญาณทุกอย่างกรีดร้องให้โทรหาเขารีบไปที่โบสถ์ไปอยู่เคียงข้างเด็กชายที่ฉันเลี้ยงดูมาตลอดทุกพายุแต่ฉันทำไม่ได้ไม่ใช่ครั้งนี้ตอนสิบโมงเช้าพี่สาวของฉันมาเคาะประตูเธออาศัยอยู่อีกฝั่งของเมืองแต่ขับรถมาในชุดเพื่อนเจ้าสาวเมื่อเธอสังเกตเห็นว่าฉันไม่ได้อยู่ที่งานมาการเร็ตนี่เธอ กำลังทำอะไรอยู่เธอถามพลางเดินเข้ามาข้างในทุกคนกำลังตามหาเธอพิธีจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฉันส่ายหน้าช้าๆฉันจะไม่ไปเธออ้าปากค้างไม่ไปเหรอเธอจะบ้าเหรอลูกชายคนเดียวของเธอ กำลังจะแต่งงานนะฉันสบตาเธอน้ำตาคลอเบ้าเขากำลังจะแต่งงานกับคนที่บอกกับฉันต่อหน้าว่า ฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาอีกต่อไปเธอ ไม่ต้องการให้ฉันไปที่นั่นแล้วฉันจะไปทำไมความโกรธของพี่สาวฉันลดลงแทนที่ด้วยความไม่เชื่อเจนพูดอย่างนั้นเหรอเมื่อคืนนี้มองตาฉันแล้วพูดออกมาเธอนั่งลงบนเก้าอี้พูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่งมีเพียงเสียงติ๊กตอกของนาฬิกาแขวนผนังในที่สุดเธอก็กระซิบโอ้ พระเจ้าฉันพยักหน้าฉันจะไม่ไปนั่งเป็นตัวตลกแซงทำเป็นว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่น เธอยกมือปิดปากฉีกขาดระหว่างความโกรธและความสงสารแต่มาการเร็ตถ้าเธอไม่ไปผู้คนจะโทษเธอนะพวกเขาจะบอกว่าเธอทอดทิ้งลูกชายในวันแต่งงานของเขาฉันหัวเราะอย่างขมขื่นงั้น ก็ให้พวกเขาพูดไปฉันถูกตัดสินมาทั้งชีวิตแล้วจะมีอีกสักเรื่องจะเป็นอะไรไปตอน สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีฉันมองจากหน้าต่างหน้าบ้านเห็นเพื่อนบ้านขึ้นรถแต่งกายด้วยชุดสูทและชุดราตรีมุ่งหน้าไปยังโบสถ์กุญแจของฉันยังคงวางอยู่บนเคาน์เตอร์ โดยไม่มีใครแตะต้องฉันไม่ขยับเมื่อเสียงระฆังโบสถ์เริ่มดังตอน สิบเอ็ดโมงฉันนั่งเงียบๆจ้องมองสมุดภาพที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงนั่นควรจะเป็นจุดจบของเรื่องราวของฉันแม่ที่แตกสลายและอับอายเกินกว่าจะยืนเคียงข้างลูกชายในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาแต่พอถึงเที่ยงวันโทรศัพท์สายแรกก็เข้ามาเป็นพี่สาวของฉันอีกครั้งเสียงของเธอสั่นมาการเร็ตเธอกระซิบงานแต่งงานมันไม่เกิดขึ้นแล้วฉันหายใจสะดุดหมายความว่ายังไงมันไม่เกิดขึ้นคำพูดของเธอหลั่งไหลออกมาครึ่งหนึ่งสำลักครึ่งหนึ่งไม่เชื่อเจนเธอโอ้พระเจ้ามาการเร็ตเธอต้องได้ยินเรื่องนี้เธอต้องนั่งลงและในทันใดนั้นฉันก็ตระหนักถึงบางสิ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิดการที่ฉันไม่ไปไม่ได้ทำลายงานแต่งงานเจนต่างหากที่ทำและเหตุผลนั้นจะทำให้เราทุกคนต้องตกตะลึงเมื่อเสียงสั่นเทาของพี่สาวดังผ่านโทรศัพท์ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นงานแต่งงานไม่เกิดขึ้นแล้ว เธอพูดซ้ำคำพูดของเธอ เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเจนถูกเปิดโปงฉันกำโทรศัพท์แน่นขึ้นเปิดโปงเหรอเปิดโปงยังไงมาการเร็ตมันซับซ้อนแต่เธอต้องได้ยินเรื่องนี้จากฉันก่อนที่มันจะแพร่กระจายไปทั่วแดนรู้ความจริงไม่กี่นาทีก่อนพิธี เข่าของฉันอ่อนลงฉันทรุดตัวลงบนโซฟาความจริงอะไรเธอถอนหายใจอย่างสั่นเทาว่าเจนโกหกทุกอย่างต่อมา เมื่อฉันปะติดปะต่อเรื่องราวจากโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาอย่างบ้าคลั่งข้อความและข่าวที่แพร่กระจายเหมือนไฟป่าในหมู่แขกเหตุการณ์ต่างๆก็คลี่คลายเหมือนละครน้ำเน่าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก่อนพิธีแดนกำลังรออย่างกระวนกระวายใจในห้องเล็กๆข้างโบสถ์เพื่อนเจ้าบ่าวพยายามปลอบเขาพูดตลกปรับเน็กไทตบหลังเขาแต่แล้วเพื่อนสนิทของเขามากซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็กก็พรวดพราดเข้ามาหน้าซีดและตัวสั่นแดนนายต้องดูนี่มากพูดพลางยื่นโทรศัพท์ให้ บนหน้าจอมีรูปถ่ายหลายใบเจนเจ้าสาวของเขากำลังอยู่ในอ้อมแขนของผู้ชายอีกคนรูปถ่ายไม่ใช่รูปเก่า เป็นรูปจากสองสัปดาห์ก่อนหน้าของแดนซีดเผือดอะไรนี่มันอะไรเพื่อนบ้านของเธอส่งรูปพวกนี้ มาให้ฉันมากพูดเสียงของเขาสั่นเขาคิดว่านายควรจะรู้ก่อนที่นายจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตผู้ชายในรูปไม่ใช่คนแปลกหน้าเขาคือเจ้านายของเจนคนที่เธอพูดถึงอย่างไม่หยุดปากอ้างว่า เป็นพี่เลี้ยงของเธอแดนโซเซถอยหลังหน้าอกของเขากระเพื่อมในขณะนั้นความจริงที่เขาปฏิเสธที่จะมองเห็นก็พังทลายลงการทำงานดึกที่ออฟฟิศข้อความลับๆวิธีที่เจนปัดความกังวลของเขาด้วยเสียงหัวเราะ และจูบมันเป็นความจริงทั้งหมดเธอนอกใจเขาแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวขณะที่แขกเริ่มทยอยเข้าโบสถ์เสียงกระซิบก็แพร่กระจายเหมือนไฟป่า เพื่อนเจ้าสาวของเจนซึ่งเมาเพราะความประหม่าและแชมเปญได้หลุดปากพูดอะไรบางอย่างออกมาเจนไม่ได้นอกใจเท่านั้นเธอ ยังวางแผนอีกด้วยครอบครัวของเธอผลักดันให้เธอมั่นหมายเพราะแดนกำลังจะประสบความสำเร็จในอาชีพทนายความสำหรับพวกเขาการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของความรักมันคือธุรกรรมการควบรวมกิจการสัญญาก่อนสมรสที่เจนยืนยันจะร่างขึ้นมาไม่ใช่เพื่อปกป้องแดนแต่ถูกออกแบบมาเพื่อถ่ายเททรัพย์สินในอนาคตของเขามาอยู่ในการควบคุมของเธอพ่อของเธอนักธุรกิจที่มีประวัติล้มละลายได้อวดกับแขกคนหนึ่งว่า เมื่อเจนแต่งงานกับแดนปัญหาทางการเงินของเราก็จะหมดไป เมื่อแดนบุกเข้าไปในห้องเจ้าสาวเขาสั่นด้วยความโกรธเจนในชุดเจ้าสาวที่งดงามหันมาพร้อมรอยยิ้มที่รักพร้อมหรือยังเขาชูโทรศัพท์ขึ้นนี่มันบ้าอะไรกันใบหน้าของเธอเปลี่ยนสี เป็นครั้งแรกที่หน้ากากหลุดออกมันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะเธอเริ่มมันคือสิ่งที่เห็นชัดๆเลยแดนคำรามสองสัปดาห์ก่อนกับเจ้านายของเธอเพื่อนเจ้าสาวของเธออ้าปากค้าง ห้องเงียบกริบเสียงของเจนแหลมขึ้นแดนฟังฉันนะไม่เธอต่างหากที่ต้องฟังเสียงของเขาสั่นเธอบอกแม่ของฉันว่าท่านไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ เธอพยายามตัดคนคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ และตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอกำลังโกหกฉันต่อหน้าแก้มของเจนแดงก่ำด้วยความโกรธแม่ของเธองั้นเหรอนี่มันเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอใช่ไหมท่านเป่าหูเธอมาตลอดท่านอิจฉาแดนท่านไม่อยากปล่อยวางแต่คำพูดนั้นไร้ผลเพราะในขณะนั้นแดนตระหนักถึงความจริงฉันไม่จำเป็นต้องเป่าหูเขาเพื่อต่อต้านเธอเธอทำลายตัวเอง พอถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโบสถ์ก็วุ่นวายแขกกระซิบอ้าปากค้างเช็คโทรศัพท์ขณะที่ข่าวแพร่กระจายไปทั่วบาทหลวงพยายามควบคุมสถานการณ์แต่แดนเดินลงมาตามทางเดินไม่ใช่พร้อมกับเจ้าสาว แต่พร้อมกับประกาศที่น่าเศร้าวันนี้ จะไม่มีงานแต่งงานเขาพูดเสียงของเขาสั่น แต่หนักแน่นเจนทรยศความไว้ใจของผมพิธีนี้ถูกยกเลิกเสียงฮือฮาดังทั่วโบสถ์พ่อแม่ของเจนลุกขึ้นประท้วงแม่ของเธอกรีดร้องอย่ามาทำให้อับอายลูกสาวของเราแบบนี้นะ แต่แดนไม่สะทกสะท้านเธอทำให้อับอายตัวเองเจนโกรธจัดไล่ตามเขาไปกรีดร้องเกี่ยวกับคำโกหกและความเข้าใจผิดแต่รูปถ่ายไม่โกหกและเสียงกระซิบเกี่ยวกับแรงจูงใจที่ซ่อนเร้นของเธอก็เช่นกันพอถึงเที่ยงวันแขกก็ทยอยออกจากโบสถ์ด้วยความเงียบและตกตะลึงบางคนส่ายหน้าบางคนพึมพำเกี่ยวกับเงินที่เสียไปและแผนการที่พังทลายคนอื่นๆกระซิบแสดงความเห็นใจฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำ เมื่อพี่สาวเล่าเรื่องจบฉันนั่งนิ่งโทรศัพท์แนบหูหัวใจของฉันเจ็บปวดแทนแดนแทนความเสียใจ ที่เขาไม่สมควรได้รับแต่ภายใต้ความเศร้านั้นความรู้สึกอื่นก็ผลิบานขึ้นมาการพิสูจน์ความบริสุทธิ์เจนบอกฉันว่า ฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวและตอนนี้ก็ไม่มีครอบครัวให้เธออ้างสิทธิ์อีกต่อไป ฉันกระซิบลงในโทรศัพท์เกือบจะพูดกับตัวเองเธอ ต้องการให้ฉันหายไปแต่ตอนนี้เธอเองต่างหากที่หายไปนั่นควรจะเป็นจุดจบของเรื่องราวของเจนแต่มันไม่ใช่ เพราะเมื่อคนอย่างเธอสูญเสียทุกอย่างพวกเขาจะไม่จากไปเงียบๆและฉันกำลังจะรู้ว่าเธอและครอบครัวของเธอจะทำถึงขนาดไหนเพื่อทวงคืนสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นของพวกเขาตลอดทั้งวันนั้นโทรศัพท์ของฉันไม่หยุดสั่นเพื่อนเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ญาติห่างๆทุกคนโทรมาส่งข้อความส่งลิงก์ไปยังโพสต์บนโซเชียลมีเดียงานแต่งงานที่ถูกยกเลิกแพร่กระจายไปทั่วพาดหัวข่าวหนึ่งเขียนว่านักศึกษากฎหมายยกเลิกงานแต่งงานไม่กี่นาทีก่อนพิธีหลังเปิดโปงเรื่องชู้สาวของคู่หมั้นแต่อีกโพสต์หนึ่งที่ร้ายกาจกว่านั้นดึงดูดสายตาฉันแม่สามีล้มงานแต่งงานทำลายครอบครัวท้องของฉันปั่นป่วนครอบครัวของเจนกำลังเขียนเรื่องราวใหม่แล้วพอถึงตอนเย็นเสียงกระซิบก็แพร่กระจายไปว่าฉันเป็นสาเหตุที่งานแต่งงานไม่เกิดขึ้นว่าฉันป้อนคำโกหกเกี่ยวกับเจนให้แดนฟังว่าฉันโน้มน้าวเขาไม่ให้แต่งงานมันไร้สาระแดนเห็นรูปถ่ายด้วยตาของเขาเองแต่คำโกหกเดินทางเร็วกว่าความจริงและพ่อแม่ของเจนก็เป็นนักแสดงชั้นครูถึงขั้นที่เจนเองก็โพสต์รูปตัวเองในชุดแต่งงานที่พังยับเยินมาสคาร่าเปื้อนแก้มพร้อมคำบรรยายว่าบางคน ก็แค่ปล่อยวางไม่ได้บางแม่ก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ควรจะหยุดความคิดเห็นหลั่งไหลเข้ามาคนแปลกหน้าแสดงความเห็นใจเพื่อนๆถามว่าแม่ประเภทไหนที่ทำลายความสุขของลูกชายตัวเองฉันอยากจะกรีดร้องฉันอยากจะตะโกนความจริงจากบนหลังคาแต่แดนขอร้องไม่ให้ฉันตอบโต้แม่ครับอย่าลดตัวลงไปเล่นกับเธอเลยทุกคนที่ใกล้ชิดเรารู้ว่า เกิดอะไรขึ้นจริงๆแต่ปัญหาคือไม่ใช่ทุกคนที่ใกล้ชิดเรารู้บางคนเชื่อเธอบางคนตั้งคำถามกับฉันตรงๆ แม้แต่คนที่ฉันรู้จักมาหลายปีก็ถามว่ามาการเร็ตคุณบอกแดนจริงๆหรือว่าอย่าแต่งงานกับเธอมันเจ็บปวดกว่าที่ฉันคาดไว้หลังจากทุกสิ่งที่ฉันเสียสละหลังจากทุกสิ่งที่เจนทำฉันก็ยังคงเป็นตัวร้ายในเรื่องราวของคนอื่น แล้วเรื่องราวก็เลวร้ายลงไปอีกสองวันต่อมาฉันได้รับจดหมายจดหมายทางกฎหมายครอบครัวของเจนขู่ว่า จะฟ้องฉันในข้อหาหมิ่นประมาทค่าเสียหายทางจิตใจ หรือแม้แต่การแทรกแซงความสัมพันธ์ตามสัญญาฉันจ้องมองกระดาษมือสั่นการแทรกแซงความสัมพันธ์ตามสัญญามันหมายความว่าอะไร ฉันนำมันไปให้ลินดาเพื่อนที่ทำงานในสำนักงานกฎหมายในเมืองเธอกวาดตาอ่านแล้วส่ายหน้านี่ เป็นการข่มขู่มาการเร็ต พวกเขากำลังพยายามทำให้คุณกลัวการแทรกแซงความสัมพันธ์ตามสัญญาเป็นเพียงวิธีพูดแบบหรูๆว่าคุณทำลายแผนการทางการเงินของพวกเขาซึ่งในกรณีนี้ไม่ใช่ข้อโต้แย้งทางกฎหมายด้วยซ้ำแผนการทางการเงินหรือฉันทวนคำลินดาวางเอกสารลงมาการเร็ตคุณไม่รู้เหรอว่าครอบครัวของเจนล้มละลายพ่อของเธอสูญเงินหลายล้านไปกับการลงทุนที่ล้มเหลวพวกเขาต้องการให้เธอแต่งงานกับแดนเพื่อทำให้สถานะทางการเงินของพวกเขามั่นคงสัญญาก่อนสมรสนั่นมันถูกเขียนขึ้นมา เพื่อปกป้องพวกเขาไม่ใช่แดนถ้าเขาเซ็นมันครึ่งหนึ่งของทุกสิ่งที่เขาหามาได้ในอีกสิบปีข้างหน้าจะถูกโอนเข้าบัญชีของพวกเขา เลือดของฉันเย็นเฉียบดังนั้นมันไม่เคยเกี่ยวกับความรักเลยแม้แต่วินาทีเดียวมันเกี่ยวกับเงินการควบคุมความมั่นคง และเมื่อฉันปฏิเสธที่จะไปงานแต่งงานเจนก็ใช้โอกาสที่สมบูรณ์แบบในการเปลี่ยนเรื่องราวเธอไม่สามารถถูกมองว่าเป็นคู่หมั้นที่โลภและนอกใจได้ ดังนั้นเธอจึงวาดภาพฉันให้เป็นแม่ที่ขมขื่นและควบคุมมันยอดเยี่ยมโหดร้ายแต่ยอดเยี่ยม ตลอดสัปดาห์ต่อมาการคุกคามไม่หยุดข้อความที่ไม่ระบุชื่อหลั่งไหลเข้ามาในกล่องจดหมายของฉันปีศาจยายแก่ขี้อิจฉาเธอทำลายชีวิตลูกชายของเธอ และครอบครัวของเจนพวกเขายังไม่จบบ่ายวันหนึ่งฉันกลับบ้านมาพบแดนนั่งอยู่บนโซฟาของฉันหน้าซีด ถือจดหมายของตัวเองพวกเขาขู่ผมด้วยครับแม่เขาพูดเบาๆพ่อของเจนบอกว่าถ้าผมไม่แถลงข่าวล้างชื่อให้เธอเขาจะลากแม่ขึ้นศาลเขาจะทำลายแม่ทางการเงิน ฉันทรุดตัวลงบนเก้าอี้ตรงข้ามเขาหัวใจเต้นแรงแล้วลูกว่ายังไงขากรรไกรของแดนเกร็งผมบอกให้เขาไปลงนรกแต่ฉันเห็นความกังวลในดวงตาของเขาเขาเพิ่งจบจากโรงเรียนกฎหมายมีหนี้สินจากการศึกษา และอนาคตที่เพิ่งเริ่มต้นการฟ้องร้องแม้ จะเป็นเรื่องไร้สาระก็อาจทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัวก่อนที่อาชีพของเขาจะเริ่มต้นด้วยซ้ำแม่ครับเขากระซิบผมไม่รู้ว่าจะทนเรื่องนี้ได้อีกนานแค่ไหนพวกเขาไม่ยอมหยุดฉันเอื้อมมือข้ามโต๊ะไปจับมือเขาหลายปีที่ผ่านมาฉันประคองเขาผ่านพายุตอนนี้ เขากำลังพยายามปกป้องฉันแต่นี่ไม่ใช่พายุที่เราจะผ่านไปได้ด้วยความเงียบไม่นี่คือสงคราม คืนนั้นขณะที่ฉันนอนลืมตาจ้องเพดานฉันจำบางสิ่งที่เจนเคยพูดระหว่างการปราศัยที่เย่อหยิ่งของเธอ เมื่อหลายเดือนก่อนได้คุณไม่เข้าใจหรอกคุณมิลเลอร์ในโลกนี้การรับรู้คือทุกสิ่งผู้คนเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็นเธอพูดถูกผู้คนเชื่อเธอ เพราะเธอเล่นบทบาทได้ดีสวยงามอกหักเหยื่อของแม่สามีที่โหดร้ายถ้าการรับรู้เป็นอาวุธของเธองั้นฉันก็ต้องสู้กลับด้วยความจริง ไม่ใช่เงียบเงียบไม่ใช่สุภาพแต่เป็นสาธารณะ และฉันก็มีกระสุนที่ต้องการพอดีเพราะการทรยศของเจนไม่ใช่แค่เรื่องทางอารมณ์มันเป็นอาชญากรรม และเมื่อฉันเปิดโปงแผนการทางการเงินของครอบครัวเธอไม่ว่าน้ำตาตะเข้จะมากมายแค่ไหนก็ช่วยเธอไม่ได้ ฉันยังไม่รู้แต่บทต่อไปของการต่อสู้ครั้งนี้ จะไม่เกิดขึ้นในเสียงกระซิบหรือข่าวลือมันจะเกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดีและครั้งนี้ฉันจะไม่เงียบเป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่การรณรงค์ใส่ร้ายของเจนยังคงดำเนินต่อไปครอบครัวของเธอผลักดันเรื่องราวของพวกเขาในทุกโอกาสฉันเป็นแม่ที่ขมขื่นที่ไม่สามารถปล่อยวางได้ผู้หญิงที่ทำลายความสุขของลูกชายด้วยความอิจฉามันอาจจะได้ผลถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งหนึ่งความจริงมีวิธีที่จะคลานขึ้นมาสู่ผิวหน้า ฉันใช้เวลาหลายวันรวบรวมทุกอย่างที่ทำได้อีเมลเก่าภาพหน้าจอที่แดนบันทึกไว้สำเนาสัญญาก่อนสมรสที่พ่อของเจนร่างขึ้นมา ซึ่งเต็มไปด้วยข้อสัญญาที่เอารัดเอาเปรียบจนดูเหมือนการเข้าซื้อกิจการมากกว่าข้อตกลงการแต่งงานลินดาเพื่อนของฉันที่สำนักงานกฎหมายได้ติดต่อฉันกับนักสืบสวนทางการเงินภายในหนึ่งสัปดาห์เราก็ค้นพบสิ่งที่ครอบครัวของเจนซ่อนไว้ประวัติการล้มละลายหนี้สินและคดีความที่ย้อนกลับไปเกือบทศวรรษพวกเขาไม่ได้ต้องการให้เจนแต่งงานกับแดน เพราะความรักพวกเขาต้องการอาชีพของเขาเงินเดือนของเขาอนาคตของเขาและสัญญาก่อนสมรสมันคือตั๋วทองของพวกเขาเมื่อมีสิ่งนี้ฉันก็รู้ว่าต้องทำอะไร สองสัปดาห์ต่อมาครอบครัวของเจนจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อควบคุมความเสียหายที่โรงแรมหรูในเมืองพวกเขาเชิญแดนอ้างว่า เป็นการพูดคุยกันเขาขอร้องไม่ให้ฉันไปเขาไม่ต้องการให้ฉันถูกซุ่มโจมตีแต่ฉันรู้ว่าถ้าฉันไม่เผชิญหน้ากับพวกเขาพวกเขาจะไม่มีวันหยุดดังนั้นฉัน จึงเดินเข้าไปในห้องบอลรูมของโรงแรมนั้นสวมชุดสีฟ้าอ่อนที่ฉันซื้อสำหรับงานแต่งงานชุดที่ฉันไม่เคยได้ใส่ พ่อแม่ของเจนนั่งที่หัวโต๊ะเจนนั่งข้างๆในชุดสีดำเรียบหรูรอยยิ้มของเธอคมกริบเอาละพ่อของเธอพูดอย่างราบรื่นดูสิว่าใครตัดสินใจมาเข้าร่วมกับเราคุณมิลเลอร์ เรากำลังคุยกันว่า จะแก้ไขความเข้าใจผิดที่น่าเสียใจนี้ได้อย่างไรความเข้าใจผิดหรือฉันทวนคำเสียงของฉันมั่นคงคุณหมายถึงเรื่องชู้สาวหรือการฉ้อโกง รอยยิ้มของเจนจางลงคุณยังคงยึดติดกับคำโกหกฉันวางแฟ้มหนาลงบนโต๊ะงั้นบางทีคุณอาจจะอธิบายบันทึกทางการเงินเหล่านี้เอกสารการล้มละลายและหนี้สัญญาก่อนสมรสของคุณข้อ สิบสี่วรรคสามในกรณีที่หย่าร้างภายในห้าปีแรกรายได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแดนมิลเลอร์ จะถูกโอนเข้าบัญชีที่ถือร่วมกันโดยเจนเฮและพ่อของเธอริชาร์ดเฮเสียงฮือฮาดังไปทั่วโต๊ะแม้ แต่แดนซึ่งเคยอ่านเอกสารคร่าวๆ แต่ไม่เคยศึกษาอย่างละเอียดก็หน้าซีดคุณกำลังวางแผนจะสูบเลือดสูบเนื้อเขาฉันพูดอย่างเย็นชาคุณต้องการรายได้ในอนาคตของเขา เพื่อช่วยกอบกู้ความล้มเหลวของครอบครัวคุณหน้าของพ่อเจนแดงก่ำคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะ ฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างฉันตัดบทเพราะคุณลากชื่อฉันไปคลุกโคลนคุณวาดภาพฉันให้เป็นผู้หญิงขี้อิจฉาและขมขื่นแต่ตอนนี้ทุกคนจะเห็นความจริงคุณไม่ได้แต่งงานกับแดนเพื่อเข้าร่วมครอบครัวของคุณคุณกำลังแต่งงานกับบัญชีธนาคารของเขาดวงตาของเจนแคบลงเป็นเส้นคุณไม่กล้าเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะ หรอกฉันโน้มตัวไปข้างหน้าเสียงของฉันเบาแต่คมกริบคอยดูแล้วกันการเผชิญหน้ากลายเป็นความโกลาหลเจนพยายามยืนยันว่ารูปถ่ายเรื่องชู้สาวของเธอเป็นของปลอมพ่อของเธอขู่ว่าจะฟ้องร้องแม่ของเธอร้องให้เกี่ยวกับความสามัคคีในครอบครัว แต่แดนไม่สะทกสะท้านในครั้งนี้เขาลุกขึ้นยืนเสียงของเขาสั่น แต่หนักแน่นคุณโกหกผมคุณโกหกเรื่องรักผมเรื่องอยากมีชีวิตร่วมกันสิ่งที่คุณต้องการคือเงินเจนเอื้อมมือไปจับมือเขาเสียงของเธออ่อนลงทันทีอ้อนวอนแดนได้โปรดฉันทำผิดพลาดใช่แต่เป็นคุณฉันต้องการคุณไม่ใช่เงินของคุณแต่เขาส่ายหน้า ถ้าเป็นเรื่องจริงคุณคงไม่พยายามลบแม่ของผมออกไปคุณคงไม่บอกท่านว่า ท่านไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวผมห้องเงียบกริบเจนตัวแข็งทื่อตระหนักว่า คำพูดของเธอย้อนกลับมาทำร้ายเธอหน้ากากของเธอแตกออก โดยสิ้นเชิงความสิ้นหวังทะลักออกมาท่านกำลังทำให้คุณต่อต้านฉันไม่แดนพูดเสียงของเขาสั่น คุณทำมันด้วยตัวเองคืนนั้นฉันคิดว่าการเผชิญหน้าจะจบลงด้วยการตะโกนการข่มขู่และคำสัญญาที่แตกสลายแต่กลับจบลงด้วยการที่แดนเดินออกจากโรงแรมนั้นแขนของฉันคล้องแขนเขาเจนตามมาตะโกนเรียกเขาอ้อนวอนร้องให้สาบานว่ามันไม่ใช่อย่างที่เห็นแต่เป็นครั้งแรกที่เขาไม่หันกลับไปมอง เมื่อเราไปถึงลานจอดรถแดนหยุด และหันมาหาฉันดวงตาของเขาแดงก่ำหน้าซีด แต่มีพลังใหม่ในเสียงของเขาแม่ครับเขากระซิบผมน่าจะฟังแม่ฉันดึงเขาเข้ามากอดกอดเขาเหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็กตอนนี้ลูกเห็นแล้วใช่ไหมฉันกระซิบนั่นคือทั้งหมดที่สำคัญแต่ขณะที่เราขับรถออกไปคำพูดของเจนก็ดังก้องอยู่ในใจคุณไม่กล้าเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะหรอกเธอคิดผิดเพราะถ้าเธอต้องการสงครามแห่งการรับรู้เธอ ก็จะได้การรับรู้ และเมื่อความจริงปรากฏออกมาภาพลักษณ์ที่เธอสร้างขึ้นอย่างระมัดระวัง ก็จะพังทลายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ ในวันต่อมาหลังจากการเผชิญหน้าที่โรงแรมเจนและครอบครัวของเธอพยายามทุกวิถีทางการข่มขู่การอ้อนวอนคำสัญญาพ่อของเธอส่งอีเมลถึงแดนที่เต็มไปด้วยศัพท์กฎหมายยืนยันว่า เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายแม่ของเธอฝากข้อความเสียงที่เต็มไปด้วยน้ำตาขอร้องให้แดนมีเหตุผลเจนเองก็สลับไปมาระหว่างความโกรธและความสิ้นหวังเดี๋ยวก็สาบานว่าจะทำลายเราเดี๋ยวก็กระซิบว่าเธอยังรักเขา แต่สายเกินไปแล้วเพราะครั้งนี้ความจริงไม่ได้จำกัดอยู่แค่เสียงกระซิบในห้องบอลรูมครั้งนี้ฉันทำให้แน่ใจว่าทุกคนรู้ด้วยความช่วยเหลือของลินดาฉันส่งเอกสารสัญญาก่อนสมรส และบันทึกทางการเงินให้กับนักข่าวที่เชี่ยวชาญด้านการเปิดโปงการหลอกลวงทางการเงินภายในหนึ่งสัปดาห์บทความก็ถูกเผยแพร่เบื้องหลังงานแต่งงานที่ถูกยกเลิกแผนการทางการเงินของครอบครัวเฮถูกเปิดโปง บทความเป็นหลักฐานที่ชัดเจน มันให้รายละเอียดเกี่ยวกับการล้มละลายสัญญาก่อนสมรสที่เอารัดเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งบอกเป็นในถึงเรื่องชู้สาวที่ทำให้งานแต่งงานล่มสลายเป็นครั้งแรกที่โลกได้เห็นเรื่องราวไม่ใช่จากโพสต์อินสตาแกรมที่เต็มไปด้วยน้ำตาของเจนแต่จากมุมมองของหลักฐานที่ชัดเจนและทันใดนั้นกระแสก็เปลี่ยนไป ความคิดเห็นหลั่งไหลเข้ามาไม่ใช่ต่อต้านฉันแต่ต่อต้านเจนงั้นเธอ ก็ต้องการเงินเดือนของเขาไม่ใช่หัวใจของเขาสินะน่าสงสารแม่สามีคนนั้นจังลองนึกภาพการถูกบอกว่า คุณไม่ใช่ครอบครัวหลังจากเลี้ยงลูกชายมาคนเดียวสิเจนเป็นพวกขุดทองชัดเจนและเรียบง่ายความเห็นใจที่เคยถูกปฏิเสธต่อฉันหลั่งไหลเข้ามาเหมือนแสงแดดที่ส่องผ่านเมฆพายุแดนแม้จะเสียใจแต่ก็พบความเข้มแข็งในความจริงเขาทุ่มเทให้กับงานใหม่ ที่สำนักงานกฎหมายมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตด้วยเงื่อนไขของตัวเอง และเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขาเริ่มยิ้มอีกครั้งไม่ใช่รอยยิ้มที่ฝืนและประหม่าที่เขาสวมใส่กับเจนแต่เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงคืนหนึ่งขณะที่เรานั่งอยู่ที่ระเบียงดื่มชาเขาเอื้อมมือมาบีบมือฉันแม่ครับเขาพูดเบาๆผมไม่รู้ว่าแม่เข้มแข็งขนาดนี้ได้อย่างไรเธอ เกือบจะทำลายผมแล้วฉันมองเขาเด็กชายที่ฉันเลี้ยงดูมาตอนนี้เป็นชายที่ถูกหลอมด้วยไฟ เพราะแม่เคยผ่านเรื่องที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว และเพราะแม่รู้ว่าสักวันหนึ่งลูกจะเห็นเธอในสิ่งที่เธอ เป็นมันแค่ต้องใช้เวลาดวงตาของเขาวาวับแม่เป็นครอบครัวของผมเสมอมา เสมอ เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ให้บทเรียนอันล้ำค่าแก่เราว่าบางครั้งการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับไม่ได้ใช้กำลังแต่ใช้ความจริงและความอดทนเป็นอาวุธคุณแม่ท่านนี้ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกชายเพียงลำพังแต่กลับถูกว่าที่ลูกสะใภ้หักหลังและพยายามกีดกันออกจากชีวิตของลูกชายตัวเองอย่างเลือดเย็นคำพูดที่ว่าพรุ่งนี้ไปเธอก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อีกต่อไปเป็นเหมือนมีดที่กรีดหัวใจคน เป็นแม่แต่แทนที่จะยอมแพ้ต่อความเจ็บปวดเธอกลับเลือกที่จะเงียบและถอยออกมา ซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความจริงทั้งหมดทั้งเรื่องการนอกใจ และแผนการร้ายทางการเงินของว่าที่ลูกสะใภ้และครอบครัวที่หวังจะเกาะลูกชายของเธอ สุดท้ายความจริงก็ปรากฏความดีชนะความชั่ว และคนที่เคยถูกตราหน้ากลับได้รับการพิสูจน์คุณค่าของตนเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้บ้าง ผมอยากขอให้ทุกท่านลองแสดงความคิดเห็นข้างใต้วิดีโอนี้หน่อยครับว่ามีบทเรียนอะไรที่คุณได้เรียนรู้ และจะนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณบ้างไม่ว่า จะเป็นในเรื่องธุรกิจการทำงานหรือการใช้ชีวิต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ